เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้อยู่กับ ID เด็กนะครับเด็กมากเลยนะครับผมก็ได้มานะเอามารีวิวนะครับ น้องโอเมียวมืดเนาะก็เลยเอามาทำเป็นไกด์แล้วกันนะสำหรับทีม BJ Fight นะครับโดยโซโล่นะแบบไม่มีเมียไฟนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเสาเนาะลองดูเสาเนาะเสาเด็กขนาดไหนนะครับเนี่ยก็เสาอยู่ประมาณเวลพวกเนี้ยทุกคนนะ เนี่ยก็ยังไม่สูงมากนะครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวเนาะเนี่ยนะครับเสาเต็มเพิ่งเต็มเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูนะพาไปลงดันนะครับว่าใช้ทีมประมาณไหนเนาะ ถ้ามีเมียไฟอ่ะนะครับมันจะ safe กว่า แต่ถ้าเกิดพอเราไม่มีเมียไฟมันก็ไม่ค่อย safe นะด้านซ้ายมือนะครับซ้ายมือของผมเนี่ยก็คือ monster BJ5 โดยปกตินะครับก็คือมี lead ตัวหนึ่งนะ lead จะเป็นตัวไหนก็ได้นะครับแต่ผมมองว่าก้าวหางมันหาง่ายนะเราก็ใส่ rune ไฟ3เซตนะครับปล่อยตายแค่นี้ เจนเซ่นนะครับก็2ไฟ1วิวนะครับ มีน้ำต้องใส่วิวนะ2ไฟ1วิวเหมือนกันนะครับตายไป passive เกิดมาจะได้เกิดมาให้โอดินมี buff เนาะ แล้วก็คอลีนนะครับผมนี่เลย2ไฟ1วิวเหมือนกันนะครับ เขาเกิล2ไฟ1วิวนะ แล้วก็โอดินไฟนะครับ คีประมาณ58ก็พอแต่ผมคีเยอะแล้วผมไม่มี rune จะลดมาแล้วผมก็เลยเอาเป็นแบบนี้ไปก่อนแล้วกันเอาแค่เล่นผ่านเนาะอ่ะมาดูทีมที่เหลือครับทีมตรงกลางนะครับทีมตรงกลางเนี่ย monster มันไม่ค่อยมีเนาะใน ID นะครับมันก็เอานี่แหละ จากบูมนะครับ ตัวแรกเนาะอันนี้ผมไปแก้ rune มานะก็ใส่เป็น defense นะครับ rune บางเม็ดยังไม่ค่อยได้เสริมเท่าไหร่เลยทุกคนนะ เอามา buff เกราะนะครับเนี่ย buff เกราะ buff เกราะ buff ดาบเฉยๆนะครับ อันนี้ถ้าให้ดีใส่วิวนะแต่ว่า rune มันหมดนะครับก็เลยใส่เคาน์เตอร์ไปก่อนถ้าจะให้ชัวร์วันนี้ใส่วิวดีกว่านะครับผมอันนี้คือจุดอันนึงที่ควรปรับปรุงนะใน ID นี้นะครับแต่ว่า rune มันไม่พอนะเดี๋ยวไปทำเพิ่มนะครับอันนี้อีฟิตน้ำนะครับมาทำหลีกขี้เลดนะใครมีแส้ไฟก็ใช้แส้ไฟได้ครับผม เพราะว่าแส้ไฟเนี่ยมันไม่ต้องทำคีสูงด้วยนะครับ จากไฟครับผมจากบูมนะพวกตระกูลจากบูมถ้าคุณจะเอาลงใส่เป็นเลดแล้ววิวแบบเนี้ยนะครับค่อนข้างดีนะ อันนี้ก็เป็นจากไฟนะครับผม rune ก็เสริมเท่าที่เสริมได้นะ ไอ้ไม่นี่ใส่ speed ด้วยไม่มี rune จริงๆนะครับ แล้วก็ จากน้ำนะจากบูมนะครับอันเนี้ยควรจะเป็นเลดแต่ว่า rune มันหมดนะครับก็เลยต้องอนุโลมให้แต่จริงๆอ่ะถ้ามันติดเอ็กมาโอกาสที่มันคือไอ้ตัวเนี้ยโดยปกติ skill มัน buff ถูกไหมมัน buff ดาบแล้วมันก็ตีต่อมันก็เสีย turn ไปแล้วนะแบบแทนที่แบบ จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆในตัวนี้ก็โมตะเอ็กนะเพื่อนยังไม่ได้ออกสักทีนะครับ นะก็แนะนำนะครับเป็น rate ดีกว่าเนาะ อีกตัวหนึ่งก็บูมน้ำนะครับบูมน้ำเนี่ย rune หมดนะครับเลยต้องไปเอาดูดเลือดมาใส่เนาะ เอาจริงๆอ่ะนะครับมันไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่หรอกดูดเลือดอ่ะคุณใส่เป็น rate ดีกว่านะครับแรงเน้น burst ดีกว่าเนาะแต่ rune มันหมดนะ ตัวนี้นะครับใส่มาให้มัน buff ดาบนะครับ buff ดาบ buff โล่เนาะก็คล้ายๆกับ เจ้าอะไรล่ะ เจ้า ไอตัว buff ตัวเนี้ยนะครับถ้าใครไม่มีก็ใช้เมแกนได้เนาะ อินุนะครับอินุ3 def นะครับผม แล้วก็อินุมืดนะครับอินุมืดเนี่ย rune ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ใส่ไปก่อนนะครับอินุไฟเนาะ อินุไฟถ้าให้ดีใส่เป็นวิวนะครับผมแต่มันไม่มี rune <laughs> rune หมดนะครับอาศัยแบบเนี้ยนะครับ อันนี้ขี้หายไป3นะ ขี้หายไป3ป่ะ หายไปนิดนึงอ่ะหายไปประมาณแต่เราใช้24เนาะ24ใกล้เคียงใกล้เคียงได้อยู่ แวมไฟก็บางไปหน่อยนะครับ มีล่มบ้างนะเพื่อนๆนะไม่ชัวร์นะครับไม่ใช่แบบ 100% นะเพราะว่า1นะครับ rune มันอาจจะยังไม่ตรงสักเท่าไหร่เนาะ2มันไม่ใช่เมียไฟนะครับถ้าทีมเมียไฟก็ ขนาดทีมเมียไฟบางทีก็ยังมีล่มบ้างนะนานๆทีนะครับแต่ว่า พอมันไม่มีแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะแต่แบบถามว่าเล่นได้ไหมทำได้เอาไปฟาร์มก่อนนะไปฟาร์มหาทรัพยากรก่อนนะครับ เพราะ B4 กับ B5 ยังไงของ B5 มันก็ drop กว่า B4 นะครับ ไม่งั้นเขาก็ฟาร์ม B4 ทำเวลากันหมดแล้วใช่ไหมเพื่อนๆใครที่มานั่งฟาร์ม B5 ใช่ไหมฮะเราก็พยายามทำทีมครับผมอะไรที่มันเสริมได้ก็เสริมไปนะเนี่ยนะครับ ถ้า AI ออก skill ดีๆเนี่ยมันก็จบด้วยเวลาที่เรียกว่าไม่นานมากนะเห็นไหม ถามว่าโอดินเนี่ยมีหน้าที่อะไรทีมฝั่งซ้ายนะครับมายิงนะยิง2ทีนะครับ ยิงครั้งแรกนะครับ ยิงครั้งแรกก่อนบอสโดดนะยิง ตีแล้วพอเลือดเหลือครึ่งหลอดเนี่ยนะครับพอบอสโดดเสร็จนะครับ ยิงอีกทีนึงเกาะแตกแล้วยิงอีกทีนึงจบแล้วนะครับโอดินทิ้งทีมได้เลยนะ ที่เหลือก็อีกสองข้างเนี่ยนะช่วยกันทำ damage นะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อ ID มันเรียกว่า เนี่ยควร buff แต่ไม่ buff นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องอัดตัว damage ช่วยเนาะช่วยกันทำ damage นะครับเอาให้มันเรียกว่าจบไวที่สุดนะครับเท่าที่ จะจบได้นะครับ ข้อเสียเมื่อกี้เห็นไหมมันไม่ buff พอไม่ buff damage ขาดนะครับ พอมันไม่ buff damage ขาดผมก็กำลังคิดอยู่ว่าผมอาจจะต้องย้ายนะ อาจจะต้องย้ายนะครับย้ายอีฟิตนาไปอยู่ฝั่งโน้นนะเนี่ย นะครับได้ยิงไหม เนี่ยรอบนี้มันไม่ได้ยิงทุกคนเห็นไหมเพราะว่าการที่มันไม่ buff นี่แหละนะครับ อันนี้น่าจะไม่ไหวละเดี๋ยวผมลองย้ายให้ดูนะ บางทีก็ลำบากเหมือนกันนะครับ AI มันไม่ AI มันไม่ยอม buff นะครับเดี๋ยวเราลองย้ายดูนะเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราลองย้ายสลับกันนะครับ สลับแบบนี้นะคีเลตนะครับ เอาตัวไหนไปช่วยยืนหน้าอีกตรงได้ไหมไอตัวนี้ก็บางมาหน่อยนะ จักไหวไหม ให้มันยืนกันไปแค่นั้นแล้วกันนะครับลองสลับดูนะว่ามันจะเป็นไงยังไงบ้างนะครับผม อย่าให้ทีมนี้มันบัฟมั้งบัฟไหม เพราะจากบูมเนี่ยมันค่อนข้างบางนะมันควรจะ buff นะครับแล้วฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็ buff เนาะ โอเคถ้าอย่างเงี้ยน่าจะได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะทีนี้ครึ่งหลอดแล้วนะเพื่อนๆนะ ครึ่งหลอดแล้วนะครับเดี๋ยวมังกรจะโดดแล้วนะ มังกรว่าไงครับมังกรโดดมาแล้วทุกคน ปาบก็ให้นะครับเกิดอะไรขึ้น เห็นไหม นะครับ โอเคแมวตายนะครับผม แมวตาย damage หายไปอีกหน่อยนะ โอ้ทีนี้ตายนะครับรู้สึกว่าหนักกว่าเดิมอีกทุกคน หนักกว่าเดิมอีกนะเพื่อนๆนะ นะครับเดี๋ยวลองกลับมาใช้แบบเดิมนะครับผม ลองกลับมาใช้แบบเดิมเอาอีฟิตไปยืนหน้าเหมือนเดิมนะครับ อยากจะช่วยแถวหน้าจังเลยเอา จากแม้จากมีวิวนะขึ้นไปช่วยนะครับ ค่อยๆปรับนะใครที่ลองดูคลิปนะครับลองเอาทำดูนะเพื่อนๆนะ แล้วก็นะครับใครทำแล้วผ่านใครทำแล้วโอเคยังไงก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับผม ยืนหน้ากันอย่างเยอะเลยนะเพื่อนๆรอบนี้นะครับ เห็นไหมว่าทำ damage ค่อนข้างเร็วนะแล้วมี binding ด้วยนะครับครึ่งหลอดละบอสโดดพอดีนะครับ อีฟิตน้ำอีฟิตน้ำถ้าจริงๆอย่าใส่ X นะครับอย่างที่บอกว่าพวกลงมังกรเนี่ยนะครับอย่าไปใส่ X นะมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะว่ามัน จะล่มช่วงไหนนะครับเพื่อนๆ ก็ ค่อยๆนะค่อยๆฟาร์มค่อยๆปรับกันไปนะครับแนวทางสำหรับการทำแบบไม่มีเมียไฟนะครับก็ประมาณนี้เนาะถ้ามีเมียไฟนะครับทีมมันก็จะเรียกว่า ดีกว่านี้อีกหน่อยนะครับแทนที่มันจะล่มมันก็อาจจะไม่ค่อยล่มสักเท่าไหร่นะครับนานๆนานๆ อย่าง ID ของน้องบูเนี่ยนะID ริวแสงนะแทบไม่ล่มเลยนะไม่ล่มเลยเท่าที่ผมเล่นมานะครับหลังจากที่ปรับรูนเสร็จเนาะแล้วก็ใช้เป็นริวนะ พอดีมีริวไฟนะครับ ID นั้นจริงๆไม่อยากจะใช้ริวหรอกนะครับเพราะเอิญมันไม่มีตัวอื่นนะครับอย่างเจ้าหางไฟก็ไม่มีอะริวก็ริวนะครับ เนี่ยนะ เรียบร้อยนะครับจบไปแล้วนะ ฟาร์มไปสักระยะหนึ่งนะครับฟาร์มไปสักระยะหนึ่งเดี๋ยวก็มี หินเสริมมีอะไรเสริมนะครับระหว่างนี้ก็ฟาร์ม rune ด้วยนะฟาร์ม BJ สลับกันนะ ก็แนะนำนะครับ ถ้า ID ผู้เล่น ที่คุณยังแบบยังไม่โตมากนะ ยังเป็นแบบประมาณดาวเงินนะพวกเนี้ย เน้นนะครับ เน้น Necro เยอะๆนะครับ เพราะ Necro มันได้ทั้งวิวนะครับ ได้ทั้งวิว ได้ทั้งวิว ได้ทั้งโทสะนะครับผม ก่อนข้างแจ่มนะ แล้วเดี๋ยวพอรูนตัวฟาร์มมันลงตัวเมื่อไหร่นะ คุณก็นะครับย้ายนะ ย้ายไปฟาร์มไอ้นี่มังกรนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มอนมันเน้นไปทางตัวเปิดเยอะๆ ไอ้พวก ที่แบบว่ามันต้องใช้ speed อะไรอย่างเงี้ย demon แสงอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่า นะก็ไปจัดกันนะไปจัดกันได้นะ ไปจัดโกเลมนะครับ แต่ถ้าเกิดมอนทั่วๆไปสาย meta ก็ EX อะ EX View นะครับ EX Nemesis อะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ ผ่านเดี๋ยวลองดูนะครับผมว่าเป็นไงกันบ้างนะเพื่อนๆเนาะ นะครับเวลาก็นิดนึงนะมีแกว่งกันบ้างนะครับ นี่ก็รอบที่3นะ เข้าไปดูอีกนะเข้าไปดูให้กำลังใจมอนเตอร์นะ <laughs> มีเหมือนกันนะบางคนนะบางคนบอกว่าพี่ผมโอ้โหผมฟาร์มเว้ยผมฟาร์มอยู่แล้วผมไปเข้าห้องน้ำนะนั่งดูตั้งนานไม่ล่มนะครับเดินไปเข้าห้องน้ำกลับมา <laughs> ยกตี้มีใครเป็นไหมใครเป็นก็ลองคอมเมนต์บอกกันบ้างแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็ตีมานะก็ติดฉลับนะครับ เห็นไหมโอดินนะครับโอดินยิงเท่าไหร่30กว่า K เอง 36K ใช่ไหม ก็ค่อนข้างเบานะอย่างไอดีอื่นเนี่ยยิงไป ยิงได้แรงกว่านี้นะครับ นะก็ เนี่ย นะก็ค่อยปรับนะเพื่อนๆนะอย่างที่ผมบอกนะครับ ที่ ยืน2ตัวมีตายก็ขยับตัวหน้าขึ้นไปตัวไหนมีวิวก็ขยับขึ้นไปช่วยนะครับนี่หน้า4เลยนะ ถ้าเป็นทีมฟุตบอลนี่ยิงกระจุยเลยนะทุกคนเนี่ยนะครับหน้า4ไปแล้วนะครับ เนี่ยแล้ว อย่างที่บอกนะแมวลมแมวลมมันควรใส่วิวนะครับแต่ว่ารูนผมไม่มีเดี๋ยวฟ้ามาเดี๋ยวมาแก้รูนอีกรอบนะครับ เราก็ได้ branding จากแมวเนาะเมื่อกี้เนาะใช่ไหม เรามี branding จากอินุใช่ไหม ถ้ามี branding สักตัวก็น่าจะดีนะ อนุบิดลมก็ดีนะโอ้โหนี่จากผมไปแล้วทุกคน ตานี้ไปไวมากนะครับ เนี่ยอาจจะ fail ได้นะ อาจจะ fail เพราะประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็หวังว่านะครับคงเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้เนาะแล้วเดี๋ยวพอคุณได้เมียไฟมาคุณก็เอาเมียไฟนะครับมาแทนไอ้เจ้า พิกซี่ลมนะก็น่าจะดีขึ้นนะครับก็โอเคนะก็ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ